สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะ ปานะคะ ก็มาดูไร่นะคะ ก็ให้ผู้ช่วยแทนนะคะ มาช่วยไถไร่นะคะ เตรียมที่จะปลูกนะคะ มันสำปะหลัง และอนาคตก็จะใส่เป็นยางพารานะคะ ค่ะ ปลูกเนาะ ค่ะ ไม่รู้ว่าจะได้กี่แถวนะคะ จะได้ยังไงนะคะ นี่เนาะ ขึ้นไปนะคะ ปะ เดี๋ยวเอาน้ำไปให้ผู้ช่วยแทนกินก่อน น้ำกับขนมปังนะคะ เพื่อนทำได้ดีมากเลยนะคะ เก่งนะคะ ไม่คิดว่าเพื่อนจะไถได้ดีขนาดนี้นะคะ ต้องขอบคุณในน้ำใจของผู้ช่วยแทนนะคะ สปอนเซอร์ ปูยังละปูเขาซักรองก่อน ซักรองยางก่อน แล้วยังเฮอจะเอามายก นี่ผู้ช่วยแทน ภูเขาสวยงามมากเลยค่ะ นี่ งามงาม ดินก็ค่อนข้างที่จะดำ สวย ดินก็สวยอยู่ นี่ค่ะ ดินก็ชุ่มฉ่ำนะ ชุ่มฉ่ำ ฝนก็มาตลอด ชุ่มฉ่ำ เดี๋ยวไปดูถนนหนทางก่อน ถนนก็หลุนะคะ หญ้าก็รกรกนะคะ ปีที่แล้วไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ปล่อยให้รกร้างนะคะ ปีนี้ก็จะทำ ปีที่แล้วไม่มีลำมันด้วยนะคะ เราก็เข้ามาไถไม่ได้ ฝนตก แต่ก็ไถทิ้งไว้อยู่ ไถประมาณสองสามรอบนะคะ แต่ก็เราไม่ปลูกอะไรเนาะ มันก็เลยรกนะคะ ต้องขอบคุณนะ ผู้ช่วยแทนนะคะ แฟนของแม่พีนะคะ ที่มาช่วยเนาะ ค่ะ หญ้ามันตายแล้วมันก็เหนียวติดฝานรถไถ ก็แวะมาดูสวนมันที่ปลูกไว้นะคะ ว่าติดหรือยัง เกิดหรือยังนะคะ ติดไหม ตายไหม โอ้โห โอ้โห เกิดแล้ว ไม่ตายแล้วนะคะ ไม่ตายแล้ว เพราะว่าฝนชุ่มฉ่ำนะคะ ปีนี้นะคะ รู้สึกว่าจะ นี่ ติดแล้ว ติดแล้ว เออเฮ้อ ไล่เลี่ยกันนะคะ ก็เกิดแล้วติดแล้วเนาะ เดี๋ยวเลาะดูก่อนนะคะ เลาะ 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 เลาะดูก่อน นี่เขาเรียกว่าติดแล้วนะคะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวสักพักนะคะ ก็จะเอาขี้กงขี้ไก่มาใส่เนาะ <laughs> ลำมันก็ยังอยู่อยู่นะคะ ก็เหลือทางโน้นหนึ่ง สอง สองจุ่มนะคะ สองจุ่มคาดว่า น่าจะพอนะที่นาหลวงก็ ติดเลย เกิดแล้ว สวยงามแล้ว ดินก็ยังชุ่มฉ่ำอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวก็สวยนะคะ ก็คาดว่าน่าจะสวยกับปีที่แล้ว ปีที่แล้วก็โหถ้าไม่ได้ฝนมานะคงจะไม่สวยนะคะ ปีนี้ฝนมาเร็วนะคะ ก็ดีที่เรายังมีพันธุ์มันนะ ไม่งั้นก็ได้ซื้อนะคะปลูกนะคะ ลงทุนอีกนะคะ ซื้อลำมันปลูกนะคะ เดี๋ยวเลาะดูนะคะ ที่ปลูกไว้ หญ้าก็ขึ้นเร็วมากเลย รางจืด ดอกรางจืด กินก่อน โอ้โห หมามุ้ยออกเต็มเลย เครือหมามุ้ย โอ้โห หมามุ้ยทั้งนั้นเลย หมามุ้ยทั้งนั้นเลย ดู FC มีแต่หมามุ้ย ใครอยากได้เอาไปเลี้ยงนี่ มาเอาเลย หมามุ้ย หมามุ้ย เยอะมากเลย ดู ติดเร็วขนาดหมามุ้ยเนี่ย เดี๋ยวเสียมาเสียออกละ เดี๋ยวมาเสียหญ้ามัน เดี๋ยวสักอีกนะค่อยหาขี้ไก่มาใส่ หญ้าเนี่ยก็จะออกเร็วหน่อยนึง แถวนี้แหละเครือหมามุ้ยเยอะ ไม่กี่วันเองนะเนี่ย ปลูกไม่กี่วันเองนะหมามุ้ยเนี่ย มาไม่มาแป๊บเดียวหมามุ้ยเต็มสวนเลยเถอะ หมามุ้ยจะยึดของไร่แล้ว พา FC มาถอนหมามุย มายึดสวน โอเค คาดว่าจะสวยงามนะคะสำหรับมันสำปะหลัง อากาศก็ร้อน หมวกก็ไม่ได้ใส่ ร้อน ร้อนมากเลยอากาศ เคยกินไหมคะ นี่ กินน้ำหวานมัน จะหวานอร่อย ดีใจแล้วที่มันติดแล้ว มันสำปะหลังติดแล้ว ค่ะก็ฝาก FC นะคะสนับสนุนนะคะสินค้าของบริษัทมนโอมโฮมซับนะคะฝากสนับสนุนนะคะ ในนามช่องสาวปานกกอกด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะที่เข้ามารับชมนะคะ ต้องขอขอบคุณมากมายเลยจ้ะนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย